เฮ้ย ถ้ามึงเคยคิดว่า โอ๊ยชีวิตกูแม่งไม่มีทางรวยได้หรอก หยุดความคิดนั้นไว้ก่อนแล้วฟังพี่เล่าให้จบพี่ไม่ได้รวยเวอร์แบบขับลัมโบเฟอร์รารี่แต่เคยนั่งของพี่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่แม่งเคยจนแบบกินบะหมี่ซองใส่ไข่เป็นไฮไลท์ชีวิตแต่ห้าปีหลังจากนั้น มีบ้านมีรถมีรายได้หลายทางและที่สำคัญคือ แม่งสบายใจ ไม่ต้องตื่นมาแล้วกลัวเงินไม่พออีกทั้งหมดนี้มันเริ่มจาก mindset เจ็ด อย่าง ที่แม่งเปลี่ยนชีวิตพี่แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเอาละวันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังยาวๆแบบเพื่อนนั่งเมาส์กันว่ากว่าจะถึงจุดนี้มันต้องคิดยังไงเห็นอะไร และต้องกล้าปรับอะไรบ้าง mindset หนึ่งคิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้างตลอดชีวิต พี่ไม่ได้บอกให้มึงลาออกไปขายครีมทันทีไม่ใช่แบบนั้น แต่ต้องเริ่มคิดแบบเจ้าของแม้ ยังเป็นลูกจ้างอยู่ลูกจ้างคิดยังไง ทำงานให้จบรับเงินเดือนแล้วจบกันไปใช่ปะแต่เจ้าของคิดว่าทุกอย่างที่กูทำวันนี้มันจะโตไหม สร้างรายได้เพิ่มยังไง ทำยังไงให้คนอื่นทำแทนได้ในอนาคต จำได้ว่าตอนพี่ทำงานประจำพี่เริ่มมองรอบๆตัวหัวหน้าแม่งดูเหนื่อย ตลอดแต่รวยกว่าพี่มาก เจ้าของบริษัทไม่ค่อยโผล่มาเลยแต่เงินเข้ารัวๆแล้ว วันหนึ่งพี่ตัดสินใจเริ่มอะไรเล็กๆก่อนขายของออนไลน์กำไรแค่วันละร้อยสองร้อยแต่พอทำทุกวันมันกลายเป็นหมื่นต่อเดือนแล้ว จากนั้นพี่เริ่มจ้างคนแพ็คของแทนและขยับมาเปิดหน้าร้านเล็กๆ มึงไม่ต้องเก่งทุกอย่าง แต่ต้องคิดให้เป็นเจ้าของ Mindset สอง การเรียนรู้คือสินทรัพย์ ไม่ใช่แค่เกรด ในสมุดพกคนส่วนใหญ่เรียนจบแล้วคือ จบบริบูรณ์พี่เรียนสายศิลป์อังกฤษแต่สุดท้ายมาขายของออนไลน์ ขายอสังหาทำคลิปทำเพจลงทุนหุ้น ทั้งหมดนี้ไม่มีใครสอนในโรงเรียนเลยแต่ YouTube สอน พอดแคสต์สอน หนังสือ สองร้อย บาทแม่งสอน ยิ่งรู้เยอะยิ่งได้เปรียบอยากขายของเก่ง ศึกษาเรื่องการตลาดอยากลงทุนเป็น เริ่มจากอ่านแนวหกกับดูช่องของพวกอาจารย์เก่งๆ อย่างดรนิเวศอยากพูดให้คนเชื่อ เรียนการสื่อสารและจิตวิทยา ทุกความรู้ที่เราเรียนวันนี้โอกาสหาเงินในวันหน้า Mindset สาม เวลาทองคำที่ถ้ามึงโยนทิ้งมึงโคตรพลาด จำตอนที่เรานั่งดูTikTok ยันตีสองแล้ว ตื่นมางัวเงียไหม พี่เคยเป็นจนวันหนึ่งพี่ลองนับเวลาเล่นมือถือต่อวันวันละห้าชั่วโมง เอ้า ห้าชั่วโมง x สามร้อยหกสิบห้า วัน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง เจ็ดสิบหก วันเต็มๆในปีหนึ่งมึงจ้องมือถือแบบไร้สาระ แต่ถ้าเอาเวลาแค่นี้มาเรียนรู้ลงมือ เริ่มทำอะไรเล็กๆ มันจะเปลี่ยนอนาคตได้เลย พี่เปลี่ยนจากเล่น Facebook มาเปิดเพจทำคอนเทนต์เปลี่ยนจากดู Netflix มาเรียนคอร์สลงทุน ตอนแรกแม่งโคตรยากเพราะสมองเราเสพความสบายมานาน แต่พอทำได้มันคุ้มกว่ามากจริงๆ Mindset สี่ รายได้น้อยไม่ใช่ปัญหาแต่ไม่คิดเพิ่มรายได้นี่สิปัญหาใหญ่หลายคนมัวแต่หาทางประหยัดไม่กินกาแฟแพงไม่เปิดแอร์ไม่เที่ยวเลยสักปีประหยัดได้ก็แค่ระดับหนึ่งแหละแต่พี่อยากให้มองว่ามึงจะหาเงินเพิ่มยังไงได้อีก ขายของ ทำฟรีแลนซ์ ตัดต่อคลิป ขับแกร็บเสาร์อาทิตย์ มีคนรู้จักพี่คนหนึ่งทำงานประจำเงินเดือน หมื่นห้าพัน แต่เสาร์อาทิตย์รับงานถ่ายรูปได้อีกเดือนละหมื่นสองพันพอเงินเพิ่มเขาก็เอาไปต่อยอดซื้อกล้องดีขึ้น รับงานใหญ่ขึ้นกลายเป็นช่างภาพมืออาชีพภายในปีเดียว Mindset ห้า เก็บเงินเก่งก็ไม่พอ ถ้ามึงไม่เอาเงินไปทำงานเอาเงินฝากธนาคาร ดอกเบี้ยปีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ร้องไห้แป๊บ แต่ถ้ามึงกล้าศึกษาการลงทุน กองทุนรวมผลตอบแทนปีละ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นดีๆผลตอบแทนยาวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น หรืออสังหาปล่อยเช่ารับเงินรายเดือนเลยพี่ไม่ได้บอกให้เสี่ยง โดยไม่คิดนะแต่บอกว่าเงินนอนอยู่ในบัญชีแม่งขี้เกียจ มึงต้องหางานให้มันทำ ลงทุนเริ่มได้แม้มีแค่เดือนละพัน แต่ความรู้ต้องมีก่อนลงทุนเสมอ Mindset หก ความล้มเหลว ไม่ใช่ศัตรูมันคือครู ที่แม่งโหดหน่อยแต่มึงต้องผ่าน พี่เคยเปิดร้านอาหารแล้วเจ๊งใน หก เดือน ขาดทุนไป สองแสน ตอนนั้น แม่งเหมือนโลกถล่มนัก แต่พอผ่านไป สอง ปีพี่เอาบทเรียนจากตรงนั้นมาปรับตอนขายของออนไลน์ เช่นบริหารต้นทุนไม่สต็อกของเกินเช็ค พฤติกรรมลูกค้าถ้าตอนนั้น พี่ไม่ล้มพี่คงไม่รอดในธุรกิจออนไลน์แบบวันนี้ล้มเร็วแต่ต้องเรียนรู้ให้เร็วกว่า Mindset เจ็ด คิดใหญ่ แต่ลงมือเล็กๆ และเริ่มเดี๋ยวนี้เลยทุกคนอยากรวยอยากมีอิสรภาพแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เริ่มสักทีเพราะอะไร ยังไม่พร้อมยังไม่มีทุนยังไม่มีความรู้แล้ว เมื่อไหร่จะพร้อม เริ่มจากเล็กที่สุดที่มึงทำได้วันนี้ อยากขายของ เริ่มจากโพสต์ใน Marketplace อยากเขียนบทความ เริ่มจากเขียนใน Facebook ตัวเองอยากลงทุน เริ่มจากบัญชีทดลองก่อนก็ยังได้ทุกคนที่ประสบความสำเร็จจากเขาเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นแต่เขากล้าเริ่มตั้งแต่ศูนย์ทั้งหมดนี่คือ เจ็ด Mindset ที่เปลี่ยนพี่จากคนธรรมดาคนที่แม่งเคย ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีความฝัน ไม่มีความกล้ากลายเป็นคนที่วันนี้มีชีวิตที่เลือกได้มากขึ้นเยอะถ้ามึงอยากเปลี่ยนเริ่มที่ความคิดก่อนเลย Mindset มึงเปลี่ยนโลกทั้งใบแม่งก็เปลี่ยนได้